โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมนะครับเบส คนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้าง เรือ S-80 นะครับเรือดำน้ำนั่นเอง ก็ตอนนี้ผมก็ จะมาสอนสร้างแบบในเนื้อนะครับ คือแบบ จะพูดไงดี คือมาสร้างแบบในน้ำแล้วนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยแบบนี้ครับ คืออันนี้ผมออกมาเรียงจากตรงนู้นเนี่ย มาเรียงตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เรือดำน้ำ I401 นั่นเอง ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมสร้างเหมือนแค่ไหนเหมือนกันแหละ ช่างมันเถอะครับ โอเค งั้นก็มาเริ่มสร้างกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าความลึกของมันอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคนะครับถ้าวางบล็อกสลับแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย นี่นะครับณส่วนของน้ำเนี่ย จะอยู่ที่ด้านบนบล็อกนี้ครับแค่นี้พอ โอเคนะ และท่านผู้ชมนะครับวาง กระโหลกของ ไอ ตัวของกระดูกสีดำนะครับ ก็วาง ให้ตรงปกนะครับ แล้วก็วาง อย่างนี้นะครับแล้วก็วางนี้ เมื่อวางแล้วก็จะบล็อกครับ 2 3 4 5 7 8 9 10โอเคนะครับแล้วก็วาง จากตัว นี้ครับ แล้วก็ เอาจาก สลับวางไว้นี้ครับ ประมาณนี้นั่นเอง ตรงนี้ครับให้แนว วางนะครับ วางยาวๆนะครับจนถึงสุดเขตโอเคนะครับ คือผมเสียงดังไม่ได้เพราะว่าแม่ผมหลับแล้ว ปัจจุบันนี้ผมยังนอนอยู่กับแม่กับพ่อเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการบอกอีกเนาะโอเค คือเสียงดังไม่ได้ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือผิดพลาดประการใด มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับพอได้อย่างนี้แล้วให้มาวางตรงนี้ต่อนะครับ วาง รั้วหิน รั้วนี้รั้วจากนรกนะครับ วางมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้คือด้านหน้า ของ trapdoor ด้านหลังนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ หรือถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ให้คอกลับไปดูก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็ ทำนั้นเนี่ยให้วางสลับที่สองนะครับ ค่อยวางนะครับ แล้วก็วางแบบนี้สอง แล้วก็สองนะครับอย่างนี้เลย ก็จะได้เซต ประมาณนี้นะ คือ อยู่ตรง บล็อกที่สองของบล็อกนี้นะครับ แล้วก็เอาอันนี้ครับต่อไปตอนกลางคืนนะครับ เพราะเดี๋ยว trapdoor จะเข้ามา อ๋อแล้วผมลืมบอกนะครับ ให้ วางตรงส่วนของตรง กระโหลกดำเนี่ย วางตรงนี้นะครับ กระโหลกของ skeleton ดำนะครับ สองด้านเลยครับแล้วก็อันนี้ ประตูไม้ครับประตูไม้ trapdoor ไม่แน่ใจมันเรียกอะไรนะครับประมาณนี้ แล้วก็วาง บล็อกนี้ครับขึ้นมาตรงนี้หนึ่ง วางบันไดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็สลับขนแกะนะครับ แล้วก็ประตู นี่ ก็นั่น คือนี้ คือเป็น แบบนี้ครับ สลับขนแกะ กับ ไอ้ป้ายสี ป้ายทำมาจาก อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้วางแท่งนี้ลงไปนะครับ ได้วางบล็อกนี้ก่อนครับแล้วก็ วางหัวกะโหลก ด้านบนนี้นะครับ ค่อยวางอย่างนี้นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวเรือดำน้ำเนี่ยมันเล็กแล้วก็ สร้างง่ายนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะสร้างไวหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็เราก็ใช่ครับให้วางตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยผมว่าจะดูสวยมากกว่า ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ สำหรับคลิปสอนสร้างเรือดำน้ำในวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมก็ว่าจะสร้างเรือประจันบานนะครับ ตรงนี้เลย แต่ว่าไม่น่าจะสร้างได้นะครับดังนั้น ผมเลยจะเอา พวกที่ตรงนู้นเนี่ยไอ้เรือที่มีลำนั้นเนี่ย เรือที่มีอเมริกาครับเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ทำตรงนี้เพิ่มนะครับคือเอาเนี่ยมาวางตรงเนี้ย แล้วก็ขุดหลุมไปเพิ่ม เรื่อยๆครับ จนจะได้ครับ ก็แล้วแต่สไตล์แต่ละคนเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ เรือ S80 นะครับเรือดำน้ำ S80 ตอนนี้ เสร็จแล้วก็สำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ